ยังมีหลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมได้ได้ติดตามกันใช่ไหมน้องด้า
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวไปแลกการกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์กันบ้างค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมรับเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมปูพรมกวดขันเรื่องของอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดรวมไปถึงเน้นในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยโครงการเมาไหมครับกลับบ้านปลอดภัยค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะเมืองสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพลตำรวจโทธันชัยปิยะนีลบุตรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพันตำรวจเอกกิติชัยสังขทาวรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยภาคส่วนต่างๆที่บูรณาการกำลังทางภาครัฐภาคเอกชนในการกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยหน่วยสนับสนุนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าและก็ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาตำรวจปราบปรามยาเสพติดกำลังทหารจากมณฑลฐานบกที่สองทัพเรือภาคที่สองกำลังฝ่ายปกครองภาคเอกชนและก็เครือข่ายภาคประชาชนรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเซร้อยยี่สิบนายค่ะ
โดยปฏิบัติการดังกล่าวค่ะสืบเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยเขาได้จัดงานมหาสงกรานต์ World สงกรานต์ Festival เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะก็มีวันหยุดต่อเนื่องหลายวันก็คาดว่าจะมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางลอบภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆอีกทางในหลายพื้นที่ค่ะก็ได้มีการจัดงานรื่นเริงจัดงานวันสงกรานต์สรงน้ำพระก็จะมีประชาชนเนี่ยไปร่วมงานจำนวนมากซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็เลยได้ให้หน่วยปฏิบัติทั่วประเทศทำการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยมีเป้าหมายจับกุมความผิดเกี่ยวกับการพนันยาเสพติดอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนแล้วก็วัตถุระเบิดรวมทั้งบุคคลตามหมายจับแล้วก็ความผิดทางอาญาอื่นๆนะคะพลตำรวจโททัชชัยปิตานีลบุตรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้บอกค่ะว่าสำหรับการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดตลอดจนการเฝ้าระวังป้องกันในพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆนะคะโดยต้องลดปัญหาความรุนแรงเนื่องจากว่ามีการรวมตัวเพื่อรวมประเพณีอันดีงามอยู่ไล่แห้งลดการเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากช่วงเทศกาลค่ะก็จะมีการเดินทางของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนเรื่องของการขับรถเมาไม่ขับก็เป็นประเด็นเทได้มีการตั้งนโยบายเอาไว้ให้มีตัวเลขในการเกิดอุบัติเหตุและก็สูญเสียให้น้อยที่สุดและก็ป้องกันเหตุอาชญากรรมต่างๆมีการรณรงค์โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจซึ่งก็เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการกวดขันอย่างเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนและก็สิ่งผิดกฎหมายรวมถึงยาเสพติดต่างๆด้วยทางนี้ค่ะทางตำรวจก็จะมีการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นทางในช่วงของก่อนเทศกาลช่วงของการจัดงานเทศกาลแล้วก็หลังเทศกาลก็ขอให้ประชาชนอุ่นใจค่ะพักผ่อนท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะให้ช่วยเป็นหูเป็นตาเห็นสิ่งผิดปกติหรือว่ามีเหตุการณ์ที่แล่แล้วพฤติการแล้วอาจจะเกิดเหตุร้ายได้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันทีค่ะ
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับท่านได้มอบหมายให้ผมมาเป็นผู้แทนในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เพื่อเป็นการ สร้างความมั่นใจกับประชาชนครับว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง จะได้รับการดูแล อย่างเป็นอย่างดีครับ เราจะดูแลไม่ให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นต่างๆรวมทั้งครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการร่วมกับทางภาคประชาชน หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางทหารเรือทหารบก ทางปกครองนะครับซึ่งวันนี้ก็มีท่านรองผู้ว่ามาเป็นผู้แทนด้วยนะครับก็จะร่วมกันในการดูแลพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ในการตรวจตาต่างๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราต้องช่วยกันครับ ท่านอย่าเมาแล้วขับอย่าดื่มสุราในระหว่างขับรถ การขับขี่รถต้องเคารพกฎจราจรนะครับไม่ขับย้อนสอนฝ่าไฟแดงเรื่องง่ายๆเหล่านี้จะทำให้สังคมเราอยู่อย่างปลอดภัยครับทุกคนเที่ยวอย่างสนุกสนานอย่างมีความสุขเรื่องโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเนี่ยนะครับเราก็ยังโครงการนี้ก็ยังดำเนินการต่อครับซึ่ง ผมคิดว่าที่ผ่านมา โครงการนี้ก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีครับผมก็อยากจะแนะนำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เวลาท่านไปเที่ยวเนี่ยท่านก็แจ้งให้ตำรวจให้ทราบนะครับฝากบ้านไว้ตำรวจและตำรวจจะไปช่วยดูแลให้ครับ
ในการนี้นะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้มีการตรวจเยี่ยมและก็มอบข่าวสารให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจำนวนกว่าสี่สิบชุดค่ะเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะช่วงนี้เพราะว่าทำงานหนั่กสักนิดนึง
อืม ใช เพราะว่าหลายคนนี่ได้ผักแต่ว่าเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ผักกันนะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเหมือนกันนะมาท่องเที่ยวในพื้นที่สงขลาก็ได้บายใจว่าเออมันมีความปลอดภัยพอได้มีการกวาดล้างอาชญากรรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ